อันนี้คือไม่เคยแกะเลยนะถ้าแกะปุ๊บเวลาเราติดเขาเข้าไปเนี่ยมันจะมีร่องรอยแฉลบของกาวถูกไหมครับแต่นี่ไม่มีเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ครบทุกจุดเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลย Toyota Ventury ครับผมปี สองพันสิบแปด แล้วก็อันนี้ได้เป็นตัวท็อปเดี๋ยวให้ชูความสวยความเดิมเขาลูกค้าดูนี่เริ่มจากน็อตกันเลยนะเห็นไหมหัวบนๆไม่ได้ไม่ได้เคยพ่นทับนะครับผมเดิมๆเลยนะติกงติ๊กเกอร์แล้วดูดินี่ยายแมงมุมจากบ้านลูกค้าเก่ายังไม่ได้ล้างเลยนะมาเมื่อคืนมาเมื่อคืนนี่กาวดงกาวเดิมมอกอทุกอย่างกิฟเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมแล้วลูกค้ามาดูนี่ช่องไฟอันนี้ฝั่งขวาก่อนเห็นไหมดูฝั่งขวานะแล้วลูกค้ามาดูต่อฝั่งนี้ช่องไฟเสมอคืออะไรทำไมผมต้องให้ดูช่องไฟมันคือเครื่องการันตีว่าไม่เคยชนหนักไปคว่ำไม่เคยไขน็อตถ้าโดนบี้ข้างมาปุ๊บเอาละช่องไฟไม่เสมอตัวละนะเอออันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมนะกระจังหน้าโครเมียมไฟลูกแก้วสองดวงครับผมนะลูกแก้วนี่ไฟเดิมนะลูกค้าแต่ถ้าแตกกระเทาะอะไรมาเบิกศูนย์นี่สี่ห้าหมื่นนะเออทำเป็นเล่นตัดมงตัดหมอกมีครบประตู keyless แม็กเดิมส่วนยางหน่อยดูซิได้เป็นยางขอบสิบห้าดอกยังเต็มๆอยู่เลยร่องยางยังลึกๆประตูไฟฟ้าซ้ายขวาพรมกระดุมเห็นไหมผมไม่ได้โม้นะลูกค้ายังไม่ได้ล้างนะเนี่ยคราบคงคราบฝุ่นเนี่ยเออเดี๋ยวจัดการให้ไม่ใช่ปัญหาแต่ให้ดูสภาพก่อนละกันว่ารับเข้ามาเมื่อคืนมันเป็นสภาพนี้เลยเบาะสามแถวเบาะแท้ยิงช็อตยิงเจลลี่แล้วเบาะแท้ต้องเป็นเบาะนวดนะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยถ้าเวลาเราโขดสตาร์ทอะเราไฟตรงเนี้ยมันจะเป็นส้มๆไปมันคืออะไรมันคือเบาะนวดตรงนี้จะมีลูกกลมๆค่อยๆคึงก็คึงหลังเราขึ้นมารู้สึกเจ้าของเก่าไม่ได้ผ้าม่านมานี่หว่าก็เดี๋ยวถ้าใครออกคันนี้ก็เอาผ้าม่านไปเลยละกันรอบคันแล้วจอเดิมของแอลพายนี่แอร์ลงแอร์ราวครบสะอาดสะอ้านเม็ดอาร์คมๆเลยนี่ดูซอกเดิมเห็นไหมสวยสวยจริงนะครับผมอันนี้คือไม่เคยแกะเลยนะถ้าแกะปุ๊บเวลาเราติดเขาเข้าไปเนี่ยมันจะมีร่องรอยแฉลบของกาวถูกไหมครับแต่นี่ไม่มีเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนี่ดูใต้พรมหน่อยไหมเห็นไหมถือว่าสะอาดอยู่นะนี่ผมยังไม่ได้ล้างย้ำว่ายังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับผมนะแล้วอย่างเป็นตัว V ตัวท็อปน้องก็ต้องเป็นปุ่ม push start นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว G เนี่ยไอ้ตรงนี้จะเป็นเบ้าปกติเบ้ายางแล้วก็จะเป็นกุญแจไขเนาะอ่ะเอาเป็นว่าคันนี้เผื่อใครสนใจนะสภาพเดิมๆแห้งๆแบบนี้ลูกค้าสภาพสวยๆปี สองพันสิบแปด ไมล์ห้าหมื่นโลกับ Ventury ตัว V เมื่อกี้เบื้องต้นพาดูไปแล้วคาดว่าอนาคตอาจจะมีรวมรถตู้ Ventury หรืออาจจะมาทำใหม่อีกรอบตอนที่ทำความสะอาดแล้วนะรอดูตอนอาบน้ำก็ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าใครอยากดูสภาพแห้งๆแล้วถูกใจอยากจะดูเข้ามาคันจริงนะพี่นะมาที่กฤษดาได้เลยแต่ถ้ามาไม่ถูกคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือว่าไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองว่าออกอาชีพนี้ออกรถได้ไหมซื้อได้หรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่าทางมาปรึกษาก่อนได้พี่ไม่ซื้อไม่ว่านะขอแค่มาพูดคุยไปทำความรู้จักกันก่อนจะได้เกิดความเชื่อมั่นกันอย่างนั้นดีกว่าเนาะเออ win-win ทั้งคู่ของมันมูลค่าชิ้นใหญ่เนาะจะได้แบบดูว่าจะซื้อภายในนาทีสองนาทีมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมไม่อยากฟังผมโม้เยอะก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ